เนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันคือถ้าวิ่งเนี่ยเขาอาจจะเทคตัวได้สูงมากกว่านี้ฮะ
ยกไปที่หัวเสาครับ
โอ้ดีครับแก้ไขดีครับจังหวะนี้ของชัชชุอร โมกศรีฮะ นี่ฮะ
นี่ครับตีมุมตรงเลยนะครับ
ในจังหวะที่บล็อกของคาซัคสถานค่อนข้างใหญ่ก็ต้องพยายามในการตีเนี่ยค่อนข้างดีครับ
ถ้าในอดีตก็คล้ายๆกับถาภัยพันชัยศรีครับ
ใช่ครับสไตล์จะเป็นสไตล์เดียวกันฮะแล้วก็รับค่อนข้างดีฮะ
ประเภทเล็กพริกขี้หนูเหมือนกัน
ถ่ายได้มีโอกาสครับ ชัชชุอรเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ตีลงไปฮะ
อาวุธหลักของเราแล้วครับชัชชุอร โมกศรีครับน้องบุ๋มบิ๋ม
แต่ลูกนี้ผ่ากลางบล็อกเลยฮะ
ผ่านมา2เกม
พลาดโอกาสได้คะแนนไปครับสำหรับไทยไม่เป็นไรฮะ โอ้โหลูกนี้ทุบลงไปเลยครับชัชชุอร โมกศรีหนักจริงๆฮะ สำหรับหัวเสาเราฮะ
เนี่ยไปที่ยกไปที่ชัชชุอรแล้วแหม
เพราะเรา
เด็ดขาดแล้วครับวันนี้ครับ
ใช่ครับเราเล่น speed บอลค่อนข้างเร็วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง ทำให้ตัวครับถ้ามารวมกันลองบอลแดนหน้าฮะ โอ้ยังไงฮะ เกือบไปครับในจังหวะนี้
เป็นแต้มของเราครับ
แก้ไขได้ดีครับสำหรับชัชชุอร โมกศรีครับ
แก้ไขแล้วไปทัดบล็อกเขาออกนะครับ
เริ่มกันใหม่ครับ
ว่าเซตของ
ณัฐนิชาใจแสนนะ
ณัฐนิชานะครับ
จังหวะเมื่อสักครู่ฮะ
เซตฟลาวครับ
มาแรกดีครับ มาทางด้านหัวเสา โอ้เขายังเซฟบอลไว้ได้ฮะ ไทยยังรับไม่ได้ครับตอนนี้มาที่หัวเสาอีกทีนึงฮะ ก็ยังรับไว้ได้อยู่ครับ ของเรายังได้บอลแรกดีมา3 เมตรกลางฮะเรียบร้อยครับจังหวะนี้ฮะ เด็ดขาดครับสำหรับชัชชุอร โมกศรีครับ บอล3 เมตรกลางนี่ค่อนข้างโดดเด่นครับ เนี่ยจังหวะอย่างนี้ฮะซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของคาซัคสถานเองเนี่ยเขาไม่มีบอลรุกทางด้านของ3 เมตร
อัชราพรคนเดิมครับเสิร์ฟ
โอ้ดีฮะต้องแก้ไขครับคาซัคสถาน โอ้โดนนะฮะเรียบร้อยครับจังหวะนี้โอ้บล็อกลงไปโดยชัชชุอร โมกศรีฮะ
โอ้โหใจมาเลยนะครับตอนนี้ครับ
เอาละฮะสนุกนะครับอย่างนี้เหลือ2คะแนนครับ มาที่ชัชชุอรฮะ
ยกไปที่ชัชชุอรตบตรงนี้อ้าวได้ครับ
เรียบร้อยครับ
โดยผู้เล่นของคาซักออกไปนะครับ ยังยื้อไว้ได้นะครับ22-24 ครับ
ไทยเราเปลี่ยนนะครับเอาทางด้านของชุติมนต์สากรครับมาทำเกมเสิร์ฟและเกมรับฮะ โอ้ไม่ดีฮะ
เขาจะเล่น บอลแรกเขาไม่ดีแล้วครับ ยื่นโอกาสมาให้เรา
คนเดิมครับเรียบร้อยครับลูกนี้
ยกไปที่ชาชูออนโหเรียบร้อยครับ
เอาละฮะเชื่อว่าถ้าเราได้ในจังหวะ2ฮะก็ต้องออกมาเนี่ยนะฮะชัชชุอรเนี่ยนะ
ครับ
เบสสกอร์ของเราฮะ
โอ้โห เชื่อว่าแฟนๆในสนามนี่ขนลุกเลยนะตอนนี้ครับ
3-2 คะแนนครับคาซัคสถานนำไทยเรา1คะแนนครับตอนนี้ฮะ โอ้บอลแรกไม่ดีฮะต้องแก้ไขฮะ ชัชชุอรหยอดมาโอ้ดีครับในจังหวะนี้
หยอดไปติดปลายมือเขาพอดีนะครับแล้วก็นั่นแหละครับพาโรดลงหน้าบล็อกครับ
เอาตัวรอดได้ดีครับ โอ้เสียดายครับ
เสียดาย
บอลแรกใช้ได้ฮะ มาอีกแล้วฮะ ต้องแก้ไขครับสำหรับคาซัคสถาน เอาฮะเรามีโอกาสครับมาที่ทางด้านของชัชชุอร โอ้ยังรับไว้ได้ครับเหนียวจริงๆครับลิเบโรมาทางหัวเสา เขายังรองไว้ได้ครับต้องแก้ไขไทยมีโอกาสครับจังหวะนี้ มาทางด้านชัชชุอรอีกแล้วฮะเรียบร้อยครับ
เอาจนได้นะครับแต่เล่นเอาลุ้นเหนื่อยเหมือนกัน ชัชชุอร โมกศรีครับ
ดูจังหวะ นี่ฮะ แก้ไขได้ดีครับอาจจะบอลอาจจะค่อนข้างชิดเน็ตนิดนึงฮะ โอ้บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องแก้ไขฮะ มาที่หัวเสาฮะ ฉลับบล็อกมายังรับไว้ได้ไทยมีโอกาสครับมาที่อัชราพร ยังไงฮะเขายังเซฟไว้ได้ครับลูกนี้ มาที่หัวเสาแก้ไข ลูกนี้ต้อง3 เมตรกลางฮะ เรียบร้อยไหมฮะ
วิ่งมาเอาแต่ไม่ทันนะครับ
โอ้โห หนักจริงๆฮะแม่ หนักจริงฮะ 3 เมตรกลาง
เด่นเข้าไปที่อัฒจันทร์เลยครับ
ชัชชุอร โมกศรีครับ โดดเด่นมากครับเรื่องของการลุก3 เมตรกลางครับในจังหวะนี้ฮะ
ไหนๆบอลสั้นบอลเร็วแล้วก็ไม่เป็นผลแล้ว
บนฮะ
ดีไม่ก้มลงทุบพื้นด้วยครับ
เอาฮะเหลือ1คะแนนครับ โอ้ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ ไทยเราได้โอกาสครับลูกนี้มา ชัชชุอรโอ้ยต่ำไปนิดนึงครับแล้วแก้ไขได้ดีฮะ โอ
โอ้ดูขาดกันเกินแต่สุดท้ายกลายเป็นดีเลยนะครับ17เท่ากันแล้วครับไทย
้
ตีมา
คือมันมุดเนี่ยฮะคือจังหวะยังไม่ได้เทคขึ้นเลยฮะแล้วบอลเนี่ยตกแล้วฮะยังไงก็ตีไม่ได้ครับในจังหวะนี้แล้วแก้ไขได้ดี
ดู 2016 ด้วยนะครับ กัปตันทีม
เอาเสิร์ฟได้ดีฮะต้องแก้ไข เอาฮะดูฮะเราจะลุกในรูปแบบไหนฮะ ไหลหลังยาวแทรกหลังโอ้ไม่ได้ฮะ โอ้แล้วเข้ามายังมีโอกาสครับมาที่ใครฮะชัชชุอรเรียบร้อยครับอย่างนี้ โอ้แล้วเกือบจบไปตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้นะครับไหลหลังสั้นแล้วก็แทรกหลังฮะ
แต่ว่าสุดท้ายมาปิดที่ชัชชุอรนะครับ พลิกกลับขึ้นมานำแล้วนะครับ เสิร์ฟให้คาซัก บอลแรกเข้า
บอลแรกดี
setter zone นะครับได้บอลเร็วลูกนี้ล้นมายังได้เราอีกครั้งหนึ่ง ยกไปที่ชัชชุอร
โอ้โหยังรับไม่ได้ฮะ
งัดขึ้นมา อยู่ที่เรานะครับ ชัชชุอร ตบเข้ารองไม่ได้วิ่งไปรับยังทัน ฟรีบอลข้ามให้เราครับ บอลเร็ว
โอ้โหเหนียวจริงฮะโอ้เล่นนี้แรลลี่กันสนุกฮะ
โอ้โห สักยันต์อาจารย์ผมหรือเปล่าครับ
ยังอยู่อีกเหรอฮะ
ยังเหนียวอยู่
เอาฮะมีโอกาสครับเราครับใจเย็นๆฮะบอลแรกดีๆฮะสวยครับ
ค่อยๆ
มาที่ชัชชุอร ไม่ไหวฮะลูกนี้
ลาเอาจนได้ครับโอ้โหชัชชุอร
โอ้โห
เล่นเอาใจแฟนๆวอลเลย์บอลเลยครับ
คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยบอลรับเนี่ยเหนียวจริงครับแต่ในจังหวะต่อบอลที่จะจบสกอร์คืนมาเนี่ยยังไม่ดีฮะ พอเริ่มตีได้แต้มตอนนี้เนี่ยกำลังใจและความมั่นใจก็เริ่มมาครับสำหรับบอลเร็วของเราฮะ โอ้เซฟได้ดีฮะจังหวะนี้ มาที่หัวเสาครับ เรายังรับไม่ได้ฮะ ชัชชุอรลูกนี้เรียบร้อยครับยังรับเหนียวจริงๆครับโอ้โหดูดิฮะ อีกทีนึงครับ ไหลหลังไว้หน้าเรียบร้อยไหมครับ โอ้โหไล่เส้นครับจังหวะนี้ คือตีฉีกไปเนี่ยเจอลิเบโร่ฮะเปลี่ยนตีไล่เส้นบ้างฮะอย่างนี้ฮะ
โดดเด่นมากๆนะครับลิเบโร่ของเขา
ใช่ฮะหลายๆแต้มแล้วเราเองก็ต้องออกหัวเสาบ้างครับสลับกันไปฮะ บอลแรกดีฮะ โอ้ดีครับจังหวะนี้ดีแรงเลยฮะทัชออกไปครับชัชชุอร โมกศรีครับโอ้โหนี่น่าจะเป็น top score ของไทยเรา
เสิร์ฟให้คาซัก
บอลแรกดีฮะ เจ้าเดิมฮะยังไงให้เรียบร้อยครับ โอ้วันนี้โดดเด่นจริงๆครับ ชัชชุอร โมกศรีครับ
ดูจังหวะตีฉีกนะครับ
บล็อกเนี่ยมารอถึง2คนแล้วฮะ
ตีเยอะลิเบโร่ไปเลยครับ
ลูกนี้หนีฮะลูกนี้ยากครับลูกนี้แล้วค่อนข้างยากฮะ
ครับ ขจรเสิร์ฟครับตีได้แต้มแล้วก็ไปเสิร์ฟดีด้วยนะครับ เขาฟรีบอลข้ามมาให้เรา
โอ้ยใจเย็นนะแม่รีบไปหน่อยฮะ
มือก็ยาวจริงๆครับ
อ๋อมีโอกาสครับ3 เมตรกลางมาโอ้โห
โอ้โห
แก้ไขได้ดีฮะเห็นช่องว่างนะครับลูกนี้ชัชชุอรคนเดิมฮะ
หยอดไปพอดีพอดีเลยครับ
ไม่ต้องหนักมากฮะ บอลแรกค่อนข้างดีฮะ3 เมตรหลังโอ้ยเรียบร้อยฮะ
โอ้โหลงพอดีเลยครับท้ายคอร์ดเป๊ะๆเลยครับ ชัชชุอร โมกศรี
โอ้โดดเด่นจริงๆครับวันนี้ครับทั้งแดนหน้าแดนหลังฮะ และตี3 เมตรหลังได้ด้วยครับใน
ต่อ8นะครับ พิมพิชยาเสิร์ฟขึ้นมาครับบอลแรกเขาไม่ดีเลยนะครับ วิ่งไปรับแล้วก็เคาะข้ามมาก่อน
ไทยมีโอกาสไหลหลังยาวเรียบร้อยไหมฮะโอ้ยังได้อยู่ฮะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้หัวเสาของทางด้านของชัชชุอร โมกศรีฮะ
วชิริยาเสิร์ฟ
ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ
ยกไปที่ชัชชุอรก็ตบลูกนี้ครับ
โอ้โห หนักฮะ ตรงตัวนะครับตบไปตรงตัวนะครับแต่ยังไงก็รับไม่อยู่ครับแรงจริงๆฮะจังหวะนี้ฮะ
เอาดื้อๆเลยนะครับดูครับ ตรงที่มีคนนั่นแหละครับ <laughs> ตบใส่เลยครับ
ก็ยังลงมาเหมือนเดิมครับอัชราพรคงยศตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ แรกดีฮะ โอ้ลูกนี้ไม่เข้าใจกันนะต้องแก้ไข มาที่บอลสั้นบ้างยังรับไว้ได้ครับ ชัชชุอรยังไงฮะ โอ้ได้ครับจังหวะนี้
18 นาฬิกานะครับโยนไปเคารพธงชาติแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ คอสติว่า
โอ้ตัวเซตเราอยู่แดนหน้านะฮะตรงนี้ต้องแก้ไขฮะ โอ้ยแรงครับจังหวะนี้ทัชบอลออกปลายฮะ ช่วย เสิร์ฟค่อนข้างดีฮะต้องแก้ไขมายังเซฟไม่ได้ครับของไทยมีโอกาสครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้หลอกมุมตรงครับลูกนี้ครับชัชชุอร โมกศรีครับ แต่บานไปนิดนึงฮะบอล ดูฮะ นี่ฮะหลอก action นิดนึงฮะ
เป็นผู้ปิดเกมนี้ไปครับ เราชนะไป 3-1 เซตนะครับ